ทำไมรอบมันเดินเบาจังวะ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม ไม่ได้เจอกันสนานเลยใช่ไหมล่ะ อุ๊ยโอ้โห วันนี้ครับไป ขับรถเล่นแถว สุขุมวิทเขาบอกว่า ในกรุงเทพเนี่ยมันโหดจริงแต่ผมก็ขับเล่นมาทุกวันนั่นแหละ แต่ไม่ได้เอาคันนี้นะครับเอาคันเล็ก สุขุมวิทโหดจริง รถติดจริง แต่วันนี้มีธุระนะฮะแถวนั้นพอดีก็เลยเอารถคันนี้ไป แล้ววันนี้วันเสาร์ด้วยผมก็อยากจะขับรถเล่นเหมือนกัน ไม่ได้ขับรถเล่นนานแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเส้นพระรามหกอะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยครับไม่ได้ไปไหนนะ ทุกคนก็ดูแค่เส้นพระรามหกนะครับผมโอ้ยเหี้ยเอ้ยว้าวเหี้ยเอ้ยว้าว <laughs> ใส่เกียร์ว่าวนะทุกคน อุ้ย สนั่น รถวิ่งจะสามหมื่นโลแล้วทุกคน ยังไม่ได้ service ใหญ่เลย ก็พอรู้เส้นทาง พอรู้ว่ารถกรุงเทพมันขับกันยังไง ขับรถในกรุงเทพโอ้โหระวังสองสามเท่าสี่เท่าต้องระวังเอง ตรงนี้ก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับผม ดูเถอะ นี่แค่อนุสาวรีย์นะเนี่ยนี่แค่นี่วันเสาร์นะนี่ วันปกติหนักกว่านี้อีกครับ รถเล็กนี่แทบขยับไม่ได้เอ้ยรถยนต์นี่ขยับไม่ได้เลยอ่ะ นี่เป็นวันเสาร์เฉยๆผมถึงเอามาขี่เนี่ย ขอบคุณครับ ไม่ได้ขับตั้งหลายเดือนไม่ได้ลงคลิปตั้งหลายเดือนไม่ใช่ไม่ได้ขับหรอกไม่ได้ลงคลิปน่ะไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไปไหน แต่ TikTok ผมลงอยู่นะครับ TikTok ลงอยู่นะลงเรื่อยๆเลยเนี่ยเห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยเราก็ถ่ายแค่ข้างหน้าเราตอนขับเล่นชิวๆนะครับผม ผมก็เสียวๆนะทุกคน โอ้ย ร้อน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะผมก็อยู่แถวๆนี้แหละ แล้วพี่ๆคนไหนชวนออกทริปชวนหน่อยนะฮะ <laughs> เออ <laughs> ถ้าคนไม่ชินทางเนี่ยต้องไปวนมาไกลเลยนะ กลับรถมาไกลนะ ผมออกตอนหกโมงครึ่งนี่ ทุ่มละทุ่มละ ยังไม่ถึงไหนเลย สุขุมวิทไม่ไม่ได้ไม่ได้ไกลนะ ประมาณห้าโล ไปพี่ไปไปเร็วไปไป ไปพี่ไป ให้คอยไปก่อน ร้อนมากเลยทุกคนตอนเนี้ย รถไฟว่ะ รถไฟว่ะ ตัดออกตอนเนี้ยตัดออก เราจะเลี้ยวซ้ายนะ ผมจะเลี้ยวซ้าย ดูดูดูรถโอ้โห พระเจ้าจอดมันยอดมาก การขับรถในกรุงเทพใช่เรื่องเล่นได้ที่ไหน ผมยอมใจจริงๆเพราะขับรถในกรุงเทพไม่มีรอยนะ รถผมก็มีรอยไปแล้วนะคันเล็กอะ ใส่ตูดเขาทีนึงเขาชนตูดทีนึง แต่คันนี้อย่าอย่ามีรอยเลย ทำไงก็ได้อย่ามีรอยแล้ว บีบ เลี้ยวขวานะครับผม นี่ก็จะถึงสุขุมวิทแล้วนะฮะ แยกสิบเอ็ด พี่แกมองทำไมวะ นี่แหละถึงถนนสุขุมวิทแล้วนะครับ แต่วันธรรมดาผม วันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะติดหรือเปล่าเพราะมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วย แต่วันธรรมดานี่วันศุกร์อย่างเงี้ยผมแทบจะไม่อยากออกจากห้องเลยไม่ว่าจะขับมอไซค์หรือ รถยนต์เจ้ารถยนต์เนี่ยโอ้โหยิ่งเลย อ๋อกูลืมไปว่ากูไม่มีรถยนต์นี่หว่ากูลืมไปว่ากูไม่มีรถยนต์นี่หว่า <laughs> สุขุมวิทซอยสิบเอ็ดอยู่ซ้าย เราเลี้ยวซ้ายนะเราเลี้ยวซ้าย โอ้โหเหี้ย กูต้องมาฝั่งนี้เหรอวะ เอ๊ะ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 